ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทั้งคนไทยเองแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวในเมืองไทย
อืม
ครับ
จำนวนไม่น้อยนะครับแต่ปรากฏว่าวันนี้เกิดเรื่องเสื่อมเสียมากนะฮะ
อืม
มากเลยที่พัทยานะครับ ผู้เสียหายเนี่ยเป็นหญิงสาวชาวรัสเซีย
อืม
สองคนนะฮะ
ครับ
คนหนึ่งอายุสามสิบเอ็ดคนหนึ่งอายุสามสิบนะฮะเป็นนักท่องเที่ยว เขาก็ มาแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม
ครับ
ก่อนที่จะถึงวันที่ ยี่สิบห้า ประมาณสักตีสองกว่าๆนะครับ คือนักท่องเที่ยวสองคนนี้เนี่ยนะฮะก็เดินทางออกจากที่พักเขาพักกันแถวเขาพระตำหนักก็ไปเที่ยวที่ Walking Street ที่พัทยาใต้
อืม
นะฮะเที่ยวเสร็จแล้วถึงประมาณสักตีสองกว่าๆก็เดินกลับ เดินกลับที่พักก็เดินเดินเท้ามาตามถนนพัทยาจอมเทียนสายสอง ตอนเดินมาถึงใต้สะพานต่างระดับแหลมบาลีไฮนะฮะก็ไปเจอรถเก๋งสีดำ <coughs> รถเก๋งสีดำจอดอยู่จอดติดเครื่องอยู่ริมฟุตบาทนะฮะ
ครับ
เธอสองคนก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็เดินต่อไป สักพักหนึ่งรถเก๋งคันนี้ขับขึ้นมาแล้วก็ดักหน้า แล้วก็มีผู้ชายไทยนะฮะสองคนออกมาจากรถ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถนะฮะสองคนที่ออกมาจากรถเนี่ยนะฮะใช้ปืนแล้วก็มีดจี้บังคับให้เธอสองคนเนี่ย ขึ้นไปในรถ แต่เธอสองคนก็ร้องขอความช่วยเหลือ
อืม อ่า
ระหว่างที่ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือมันก็ชกเลย
อืม
ชกเข้าที่ท้องจนจุกร้องไม่ออกแล้วก็ลากขึ้นรถไปนะฮะบนรถมีสรุปรวมแล้วบนรถเนี่ยจะมีผู้ชายสามคน
อืม
แล้วก็ขับรถวนเวียนอยู่ในตัวเมืองพัทยาพาออกถนนสุขุมวิทมุ่งหน้าไปที่ทางจอมเทียนเลี้ยวซ้ายข้ามทางรถไฟจนมาถึงบริเวณที่มีหนองน้ำขนาดใหญ่แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนั้นเป็นป่าพอมาถึงจุดตรงนี้นะฮะก็พาสองสาวชาวรัสเซียลงมาจากรถ แล้วก็ บังคับให้ส่งทรัพย์สิน ที่ติดตัวมาทั้งหมดนะฮะก็มีโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งนะฮะสองเครื่องด้วยนะฮะมีซัมซุงกับ iPhone แล้วก็ต่างหูทองเคเงินไทยอีก สามพันเจ็ดร้อย บาท เท่านี้ยังไม่พอนะฮะ ยังบังคับทั้งสองคนนี้เนี่ยนะฮะ ข่มขืน นี่นะฮะข่มขืนเธอทั้งสองคนด้วยนะฮะ
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยก็ทิ้งไว้ตรงนั้น จนกระทั่งใกล้เช้าเธอสองคนนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องออกมาขอความช่วยเหลือ
ครับ
จากชาวบ้านแถวนั้นฮะ
ครับ
ก็มีคนมาช่วยแล้วก็พาไปแจ้งความนะฮะ ตำรวจก็พยายามสอบถามจากเธอถึงได้รู้ว่า จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นเส้นทางถนนซอยเขามะกอกสี่ เป็นเส้นทางที่จะไปสู่อ่างเก็บน้ำชากนอกนะฮะตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยนะฮะมีตู้ยามอยู่
อืม
เป็นตู้ยามที่คอยดูแล เป็นตู้ยามของชลประทานที่สร้างไว้เพื่อดูแลอ่างเก็บน้ำตอนหลังเนี่ยก็ปล่อยรกร้างไปหญ้ามันก็ขึ้นรกทึบอะไรเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
จุดนี้แหละฮะเป็นจุดเกิดเหตุซึ่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจดูก็ที่บริเวณตู้ยามยังมีคราบเลือดติดอยู่นะฮะ
อืม
แล้วก็มีก้นบุหรี่ทิ้งมาทิ้งอยู่แถวนั้นด้วยนะฮะตอนนี้เขาก็พยายามจะสืบหาจากกล้องวงจรปิดในช่วงที่ไอ้สามคนนี้เนี่ยขับรถพาเหยื่อตระเวนเข้าไปในพัทยาเนี่ย
ครับ
ว่ามีกล้องวงจรปิดของห้างร้านหรือบ้านไหนจับภาพได้นะฮะแล้วก็ค่อยๆสืบจากตรงนั้น
อ๋อ
ตอนนี้ยังจับไม่ได้นะฮะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยสร้างความเสื่อมเสียมาก
ครับ อืม
นะจับสองคนนี้ไปนะฮะปลดเอาทรัพย์สินเขาแล้วก็ข่มขืนเขาด้วยนะฮะ
เขา แล้วตำรวจเจอสถานที่ที่ข่มขืนแล้วก็ใช่เลย
โอ้ใช่เลย
เห็นชัดเจนเลย
ใช่
อืม
นี่ต้องจับให้ได้เลยฮะ
ต้องจับให้ได้ฮะ ต้องจับให้ได้ เหมือนกับกรณีที่ลวง คุณบุญช่วยโชเฟอร์หญิงแท็กซี่ ไปทำร้ายร่างกาย
ครับ
อืม
อันนี้ก็ต้องจับให้ได้นะฮะ
ครับ
ซึ่งวันนี้ก็มีความคืบหน้าแต่เพียงว่าเจอรถแล้วนะฮะ
ครับ
ครับ
เจอรถแท็กซี่คันนั้นแล้วนะครับนะฮะแท็กซี่คันของคุณบุญช่วยเจอจอดทิ้งไว้ที่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบสี่นะฮะแขวงบางแคเหนือเขตบางแคครับ
อืม
ทางตำรวจก็ไปดูนะครับ ก็ก็เป็นรถที่พลเมืองดีแจ้งมานะครับว่ารถคันนี้มาจอดห่างจากปากซอยประมาณสักห้าสิบเมตรนะครับจอดตั้งแต่ตอนเช้ามืดของวันที่ยี่สิบห้าธันวาคม
อืม
ตำรวจก็เจอคราบเลือดติดอยู่ที่กันชนด้านซ้ายตอนนี้ก็ได้หลักฐานพยานมาบางส่วนนะครับแล้วก็เจอรถก็ดีฮะเพราะว่าจะมีลายนิ้วมือด้วย
อืม
ลายนิ้วมือแฝงนะครับแล้วก็เจอรถในซอยนี้ก็ก็จะได้ ตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดที่ปากซอยนะฮะมีร้านเซเว่นไหมมี กล้องวงจรปิดของบ้านประชาชนที่พอจะจับภาพคนร้ายได้หรือไม่
อืม
นี่นะฮะ แล้วก็ส่วนคุณบุญช่วยนี่นะฮะท่านผู้ชมครับก็ ถูกทำร้ายร่างกายตอนนี้ก็ถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วแต่ว่า อาการเธอก็ยัง ยังพูดได้นิดหน่อยนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ไม่สามารถจำเรื่องราวต่างๆได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่า คือคอถูกของมีคมบาดต้องเย็บสิบเข็มหัวแตกเย็บสิบเข็มข้อมือหัก
เออ
นะฮะข้อเท้าหักซี่โครงหักทั้งสองข้าง
โอ้โห
นะครับแล้วก็พอซี่โครงหักเนี่ยมันก็ มันมันหายใจลำบาก
อืม
อืม
นะฮะ แต่ปรากฏว่าคุณบุญช่วยนะฮะ บอกแบบนี้นะฮะว่าก่อนเกิดเหตุเท่าที่จำได้ครั้งแรกรับผู้โดยสารสองคนมาจากถนนกาญจนา ทั้งคู่เมาฮะ ว่าจ้างให้ไปส่งที่บริเวณใกล้วัดปุรณาวาสช่วงแรกก็คุยกันดีๆหนึ่งในสองคนเนี่ยมีชื่อกอล์ฟเขาเรียกกันนะฮะพูดจาดีแล้วเรียกคุณบุญช่วยว่าแม่ทุกคำนะฮะแล้วก็ชี้ทางให้มุ่งหน้าไปนครปฐมไปนครปฐมไปถึงอำเภอนครชัยศรีก็รู้สึกผิดปกติก็วกรถกลับระหว่างทางจอดถามคนที่นั่งกินข้าวอยู่ริมถนนปรากฏว่าไปเจอตำรวจนอกเครื่องแบบฮะ
อืม อืม
อ๋อ
ปรากฏว่าตำรวจนอกเครื่องแบบอันนี้คุณบุญช่วยเล่านะฮะ
ครับ
อืม
ก็แสดงตัวแล้วก็ยึดบัตรประชาชนผู้โดยสารไว้
อ่า
และตำรวจก็แจ้งให้คุณบุญช่วยเนี่ยพาผู้โดยสารไปส่งที่โรงพักด้วยเพราะเมาขนาดนี้เงินก็ไม่มีนะฮะ
อืม
อันนี้คุณบุญช่วยเล่า
เออ
จริงเท็จอย่างไรนะคลาดเคลื่อนอย่างไรไม่ทราบ แต่คุณบุญช่วยเนี่ยก็ไม่ได้พาผู้โดยสารไปที่โรงพัก
ครับ
สงสาร
เออ
ก็จะพาไปส่งอย่างที่หมายจนถูกเขาปล้นรถไป
โอ้
นี่แหละฮะ
โอ้โห
ทั้งสองคนนี้เนี่ยฮะก็ให้พาไปจนเข้าไปในซอยแล้วก็ยังไปเจออีกคนหนึ่งด้วยนะฮะ
อืม
ฉะนั้นจริงเท็จยังไงตำรวจก็คงจะทราบแล้วล่ะว่าไปเจอตำรวจนอกเครื่องแบบจริงไหม
อืม
แล้วตำรวจนอกเครื่องแบบท่านนั้นเนี่ยได้ยึดบัตรประชาชนของผู้โดยสารซึ่งเป็นคนร้ายสองคนนั้นไปหรือเปล่า
ครับ
เออ
ถ้ายึดไปก็ดี
ยึดไปก็ต้องรู้แล้วสิ
ถูกต้อง นี่นะฮะ
คุณบุญช่วยเนี่ยยังเคราะห์ดีนะที่รอดมาได้
ครับ
นะ
สภาพนี่แบบ ยับเยินจริงนะ
ใช่
อืม มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ลงไม้ลงมือกับคนแก่เนี่ยนะฮะที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะครับ
ครับ
เช้าวันนี้เนี่ยทางตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบนะครับ จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งที่ชุมชนศรีจันทร์พัฒนาในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ เนี่ยฮะเจ้าของร้านแห่งนี้ชื่อนางไป่ศรีมะโฮงนามอายุ เจ็ดสิบ ปีนะครับ เมื่อคืนนี้เนี่ยตอนที่กำลังจะปิดร้านเนี่ย มีชายวัยรุ่นเนี่ยนั่งอยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อนข้างร้าน แล้วก็ช่วงที่คุณไปเนี่ยกำลังเข้าไปเก็บของอยู่ในร้านเนี่ยนะครับ
อืม
คนร้ายเนี่ยเป็นชายวัยรุ่นเนี่ยเดินเข้ามาในร้าน แล้วก็ใช้ก็คือเข้าไปรื้อเอา เอาเงินในลิ้นชัก ทีนี้คุณไปเนี่ยคุณยายไปเนี่ยเดินออกมาเห็นผู้ชายคนนั้นพอดีเลย ก็เลยมีการยื้อแย่งกัน
ครับ
ปรากฏว่าชายคนนั้นเนี่ยนะฮะก็เอาขวดน้ำมันเบนซินที่อยู่แถวนั้นเนี่ย ราดไปที่ตัวของคุณยายไป แล้วก็ใช้ไฟแช็กเนี่ยจุดไฟเผาเลยฮะ อันนี้ที่
อืม
ข้อมูลนี้ลูกชายของคุณยายไปเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
ลูกชายของคุณยายเนี่ยบอกนะครับว่า พยานที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเห็นว่าช่วงหัวค่ำก่อนเกิดเหตุเนี่ยวัยรุ่นที่นั่งอยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อนข้างร้านเนี่ยนะครับกำลังคล้ายๆกับนั่งกินเหล้าอยู่นะฮะ
อืม
แล้วก็ พอคุณยายไปเนี่ยเข้าไปหลังร้านเนี่ย วัยรุ่นคนนั้นก็เข้าไปเอาเงินในลิ้นชัก ก็เลยถูกต่อว่าแล้วก็ยื้อแย่งกันนะครับ ที่สุดแล้วเนี่ยปรากฏว่าคุณยายเนี่ยอาการสาหัสมาก ส่วนวัยรุ่นคนนั้นเนี่ยหลบหนีไปนะฮะ
อืม
คุณหมอบอกนะครับว่าตามร่างกายเนี่ยมีบาดแผลถูกไฟไหม้เนี่ยมากถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีมีเศษเขม่าเศษ เศษเถ้าถ่านเนี่ยอยู่ในปอดนะครับ
อืมอืม
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเพราะหายใจเองไม่ได้ แล้วก็ตอนนี้อาการอยู่ในขั้นวิกฤตนะฮะ แล้วตัวคุณยายเองก็เป็นคนรูปร่างอ้วนด้วยเป็นผู้สูงอายุด้วยเจ็ดสิบปีแล้วอ่ะ
โอ้โห
คุณหมอก็เลยบอกว่ากลัวแผลจะติดเชื้อง่ายด้วย
อืม
เนี่ยฮะ นี่ นี่ขนาดว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยที่ร้านเนี่ยไม่ใช่ที่เปลี่ยวนะ
ครับ
ก็อยู่ติดถนนนั่นแหละมีรถวิ่งวิ่งเข้าวิ่งออกพลุกพล่านอยู่
อืม
ก็ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
อืมอืม
นี่ สงสัยว่าวัยรุ่นคนนั้นเนี่ยนะฮะที่ลงมือเอาน้ำมันเบนซินราดเนี่ย เพราะว่ากลัวว่าคุณยายเนี่ยจะจำหน้าได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าน่าจะเคยรู้จักหรือว่าเห็นหน้ากัน
อืม
คือน่าจะเป็นวัยรุ่นแถวนั้นแหละ ก็เลยลงมือฆ่าปิดปากซะเลย
โอ้โหแล้วมันฆ่าด้วยวิธีการจะเผาทั้งเป็นเลย
เออ
โอ้โหมัน
โอ้โห
มันเป็นคนที่แบบโอ้โหป่าเถื่อนมากนะฮะ
ครับ
อืม
ฆ่าคนด้วยใช้วิธีเอาน้ำมันมาราดแล้วจะเผาเนี่ยโอ้
อืม
ใช่
โหมันเหลือเชื่อนะฮะ
เออ
ทำได้นะที่ขอนแก่น
ขอนแก่น
อืม
เนี่ย อันนี้ก็ต้องจับให้ได้
คดีแต่ละคดีนี่มันดูอุกอาจรุนแรงแล้วก็โฉดชั่วจริงๆนะฮะทีนี้นะฮะ
ใช่ใช่
เอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปท่านผู้ชมครับ